สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป Pick a Deck นะมาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกันนะที่คิดถึงคุณ แบบคิดถึงมากนะคะนะอยู่ตอนนี้นะ มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1กองที่2แล้วกองที่3ก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินึกถึงตัวเองนะว่าแบบใครกันนะคะ ที่แบบคิดถึงคุณมากคิดถึงเหลือเกินนะคะ <coughs> ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ ก็คือกองนี้โอเคเรามาเริ่มกัน <coughs> คนที่เลือกกองแรกนะกองนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีของคุณนะคะ ไม่ก็เขาเนาะว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ มีราศีกุมราศี พิจิก มีนพฤษภ กันสิงห์แล้วก็ เมถุนนะคะ มีราศีกุมพิจิกมีน เมถุนกันพฤษภแล้วก็สิงห์นะคะ มีเลข23นะ มีเลข11มีเลข10มีเลข3มีเลข14แล้วก็มีเลข1เป็นวันเกิดนะคะ เป็นเดือนเกิดเนาะเป็นเลขที่คุณ หรือเขาชอบได้หมดเลย ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาเป็นใครค่ะ คนที่เขาแบบ <coughs> คิดถึงคุณมากนะคะ อยู่ตอนนี้เนาะขอดูหน่อยว่า คนนี้เขาเป็นใคร <coughs> คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาแบบมีปัญหากันอยู่นะ อาจจะมีการงอนกันอยู่นะคะ จะมีการทะเลาะกัน มีการไม่ได้คุยกันนะคะ หรือว่ามีปัญหากันอยู่เนาะ เพราะมันไพ่แบบงอนไม่พร้อมคุยมาพร้อมคุยนะคะนะคนนี้เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมี power นะ เป็นคนที่แข็งแรงนะคะ เป็นคนที่ มีอำนาจ เป็นคนที่สามารถปกป้องดูแลคนอื่นได้นะคะ มีความเจ้าเล่ห์นะ มีความเป็นคนแบบอาจจะมีความลับนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่แบบหลอกคนอื่นง่ายนะคะ คนอื่นแบบ เหมือนเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์แหละ เหมือนทำให้คนอื่นไว้ใจเขาได้อะด้วยอาจจะเป็นคำพูดคารมหรือนิสัยของเขาบางอย่างนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ เป็นคนขี้เศร้านะ <laughs> สำหรับคนคนนี้ ที่เขาแบบ <coughs> คิดถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะ ขอดูเพิ่มเกี่ยวกับคนคนนี้หน่อยค่ะ ว่าไพ่เมย์จะบอกนะ เกี่ยวกับคนคนนี้เพิ่มเติม อาจจะเป็นคนที่แบบคุณคาดไม่ถึงนะคะสำหรับคนคนนี้นะเหมือนคนคนนี้เขาเหมือนรอคอยสัญญาณรอคอยตัวคุณอยู่นะคะนะแล้วก็คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงหรืออาจจะชอบในเรื่องของความมั่นคงนะคะได้เหมือนกันดูหน่อยว่าใครกันนะคะที่คิดถึงคุณมากนะอยู่ตอนนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ห้าไม้ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามีปัญหากันอยู่นะคะมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันนะคะนะตรงนี้เนาะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือเป็นคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันอยู่แหละตอนนี้นะ ไพ่ขึ้นตรงนี้นะคะคนนี้น่าจะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าบางคนเขาเป็นคนไกลนะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณหรือไม่ช่วงนี้คนนี้ก็เหมือนแบบพอมีปัญหากับคุณหรือทะเลาะกับคุณอยู่เนี่ยเขาเหมือนแบบอาจจะมีการเดินทางนะคะจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือว่าแบบมีการ ห่างจากคุณไปนะคะนะได้นะสำหรับคนนี้แอนรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนเก่งแก้ปัญหาเก่งนะคะเป็นคนที่ <coughs> เวลาที่มีปัญหาหรือมีการทะเลาะกันกับใครก็ตามคนนี้จะเป็นคนที่ไม่แก้ปัญหานะแล้วก็เป็นคนแบบอยู่ คือลอยตัวเหนือปัญหาค่ะทำเหมือนแบบไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นประมาณนี้เนาะจะไม่ค่อยแบบเข้ามาแก้ปัญหานั้นๆด้วยตัวเองถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนนี้เนาะแล้วก็เป็นสไตล์แบบคนชิวๆอะยังไงก็ได้สบายๆนะคะนะเป็นคนแบบ คือแอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบไปเรื่อยๆกับชีวิตนะคะแต่ว่าณตอนนี้ตัวคนนี้อาจจะแบบเดินทางอยู่นะได้ในบางคนนะคะหรือเหมือนที่บอกเป็นคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันแล้วแบบบางคนถ้าเกิดว่าทะเลาะกันอ่ะมันก็เป็นยังเป็นแค่ลักษณะของคนคุย หรือแบบไม่ได้คบกันนะคะแล้วมีปัญหากันแล้วก็แบบ เหมือนห่างๆกันไป <laughs> หายกันไปอะไรประมาณนี้หรือว่าทะเลาะกันแล้วก็แบบเขาเดินหนีไป ไม่ดูไม่มาสนใจคุณประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะขอดูหน่อยว่าทำไมคนนี้เขาถึงคิดถึงคุณนะคะนะ คุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักสำหรับเขานะคุณเป็นคนที่มีความใจดี <coughs> เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเขาดูแล take care เขามีน้ำใจนะคะโรแมนติก นะเป็นลักษณะของคนที่แบบเป็นพลังงานบวกๆในชีวิตเขานะคะแล้วก็ค่อนข้างมีความเสียสละระดับหนึ่งเนาะ คือเขาน่าจะเสียดายนะความสัมพันธ์นี้นะคะนะตรงนี้เนาะที่เห็นนะคะเพราะว่า สาเหตุที่เขาคิดถึงคุณน่ะเพราะว่าเหมือนเขา ไม่ได้เจอ feeling ที่คุณอาจจะเคยน่ารักกับเขา เหมือนพอคุณกับเขามีปัญหากัน มีการทะเลาะกัน เหมือนความสัมพันธ์มันอาจจะมีการจบแล้วคุณอาจจะนิ่งๆนะคะ พอคุณนิ่ง คุณไม่ได้ดูแล take care เขาเหมือนเดิม คุณไม่ได้เอาใจใส่เขาเหมือนเดิม คุณไม่ได้น่ารักกับเขาเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาคิดถึงนะคะ เขานึกถึง เขารู้สึกว่าแบบ <coughs> อยากได้สิ่งสิ่งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ได้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาจะ take action อะไรไหมกับการที่เขาคิดถึงคุณ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะไม่ได้ take action อะไรนะคะ ไพ่ขึ้นสี่ดาบเนาะ คือเขาอาจจะรู้สึกแล้วว่าเขาอยากขอโทษนะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มัน กลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าเหมือนเขาเองจะแค่เก็บไว้ข้างในใจนะคะ เก็บความรู้สึกไว้ข้างในใจ อาจจะไม่ได้แสดงออก ไม่ได้พูด ไม่ได้บอกนะคะ นะ <coughs> สาเหตุหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะ มีโอกาสที่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วดูแบบสามารถสร้างความมั่นคงกับคนนั้นได้ มันก็เลยทำให้เขาแบบ อาจจะเก็บไว้ไม่กล้าบอกนะคะ หรือว่าไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกจริงๆที่เขาเนี่ยยังคิดถึงคุณอยู่ออกไป กับกรณีที่2อาจจะเป็นตัวเขาเองนะคะที่ มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว หรือว่ามีคนคุยใหม่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้แสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ ให้กับคุณได้รู้ว่าแบบยังคิดถึงนะ ยังนึกถึงอยู่นะนะคะ เขาแบบเฉยๆนะ แต่ว่าลึกๆข้างในบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างหนักเหมือนกัน พอมันเป็นไพ่ High Priestess กับ10ไม้ คืออึดอัดนะ อึดอัดกับความรู้สึกที่มี เพราะว่ายังรู้สึกดีอยู่นะคะ ยังรู้สึกแบบอยากกลับมานะ แต่ด้วยมันอาจจะมีประเด็นปัญหาบางอย่าง บางคนแบบห่างกันแล้วนะคะ ห่างกันไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้แบบคนคนนี้อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ นะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณมากเลยนะ อยู่ตอนนี้นะคะ มาดูกัน สำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็คือกองนี้นะคะ โอเค <coughs> ขออนุญาตดูลัคนาราศีของคุณนะคะ ไม่ก็เขาเนาะว่าอยู่ในลัคนาราศีอะไรกันบ้างเนาะมาดูกัน มีธนู มีเมถุนนะคะ มีกุมนะ มีนกรกฎพิจิกราศีมีนแล้วก็ราศีเมษนะคะ มีธนูนะมีเมถุน กุม มีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เมษนะโอเคมีเลข5มีเลข2มีเลข40มีเลข7มีเลข15มีเลข21แล้วก็มีเลข9นะคะ เป็นวันเกิดเนาะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยขอดูหน่อยว่าใครนะคะที่คิดถึงคนที่เลือก กองที่2มากแบบคิดถึงมากเลยนะมาดูกัน ขอดูหน่อยนะคะว่าคนนี้เขาเป็นใคร คนนี้เป็นลักษณะของคนที่น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยคุ้มครองดูแลเขาอยู่นะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาอยากคุยกับคุณอยากเคลียร์กับคุณอยากจัดการนะคะความรู้สึกภายในนะคะระหว่างคุณและเขา คนนี้อาจจะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าเขาเชื่อในเรื่องของ สิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับสิ่งลึกลับนะคะ พวกไสยศาสตร์มนต์ดำหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบชอบฟังรายการ The Ghost นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชอบเรื่องพวกนี้นะคะได้เนาะแล้วก็คนนี้ในบางคนเขาจะเป็นคนที่แบบทำงานออนไลน์ขายของออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกันนะ มาดูกันว่าเขาเป็นใครอีกนะคะ อาจจะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นได้ค่อนข้างดีนะเป็นลักษณะของคนที่แบบ มีความ take care ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกคนอื่นดีนะคะคนนี้เหมือนเขารอคอยสัญญาณบางอย่างจากคุณอยู่นะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่มีฐานะนะคะที่ค่อนข้างมั่นคงนะไพ่มันนี่ขึ้นมา ขอดูหน่อยว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณ อยู่แบบเหลือเกินเลยนะตอนนี้นะคะใครนะที่คิดถึงคุณมากเลยนะคะตอนนี้ขอดูหน่อย มาดูกัน ใครนะคะที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่2มากๆเลยตอนนี้ คิงเหรียญ คนนี้เป็นธาตุดินนะคะราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะเป็นลักษณะของคนที่มีฐานะนะหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะประสบความสำเร็จแล้วเนาะฐานะการเงินดีนะคะบางคนเป็นคนไกลนะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะนะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตอะด้วยความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูภูมิฐานนะเป็นสายเปย์นะถ้าคนนี้แบบคบใครหรือว่ารักใคร ก็คือแบบไป take care เต็มที่อาจจะไม่ได้โรแมนติกนะ แต่ก็คือ take care แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความพยายาม มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะ มีคนชอบเขาเยอะนะ มีคนปลื้มเขาค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่คนนี้แอนรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะ ตรงนี้นะคะที่เห็น แต่เห็นว่าคุณกับคนนี้ในบางคนอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ มีการเท มีการทิ้ง มีการห่างกันไปแล้วนะคะนะ จะถามว่าแบบ เขาโอเคไหมกับการที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน หรือว่าหันหลังให้กันไป จริงๆแอนรู้สึกว่าคนคนนี้ลึกๆเขาคิดถึงคุณมากเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างนึกถึงคุณนะคะ ตรงนี้เนาะไพ่5เหรียญขึ้นมา เหมือนแบบมันมีความเหงา มันมีความโดดเดี่ยวในความรู้สึก ของเขานะคะ ตรงนี้เนาะในการที่คุณกับเขาแบบห่างกัน เหมือนเขายังมีความรู้สึก เก็บคุณไว้อยู่ในลึกๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออก แล้วก็อาจจะเอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของตัวเองแทนนะ มาดูกันว่าทำไมคนนี้เขาถึงคิดถึงคุณมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ที่เข้ามาในชีวิตเขาที่เขาเคยเจอ คุณเป็นคนที่อาจจะมีความต่างจากเขา แต่ว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ ให้บทเรียนอะไรหลาย ๆ อย่างกับเขานะคะ คนนี้จริงๆแอนรู้สึกว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่แบบมีคนมาชอบมาสนใจเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าในบรรดาคนที่เข้ามามันไม่มีใครเลยที่เหมือนคุณ เหมือน เขาอะคิดถึง ในส่วนที่คุณอดทนกับเขามากๆ คือไม่ว่าเขาจะงอน เขาจะงี่เง่า เขาจะไม่สนใจคุณ คุณจะทำดีกับเขาแค่ไหน คุณจะทุ่มเทให้เขาแค่ไหนก็ตามที่ผ่านมา ต่อให้เขาจะแบบ ดื้อไม่ฟังรั้น แต่คุณก็เหมือนแบบโอเค ยอมอดทน เคียงข้าง ดูแล take care เอาใจ พยายาม เพื่อเขานะคะ ซึ่งมันทำให้แบบเขาคิดถึงสิ่งเหล่านี้ เขาคิดถึงความดีของคุณ ความน่ารัก ความอดทน ความแบบไม่ว่าเขาจะดื้อแค่ไหน เหมือนคุณก็แบบโอเค ได้ จัดการได้ เข้าใจได้ ประมาณนี้ค่ะ มันทำให้คนคนนี้เขาคิดถึง moment ตรงนี้นะ ต่อให้ณปัจจุบันเนี้ยแอนรู้สึกว่าเขาอาจจะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว อาจจะมีงานที่มั่นคง อาจจะมีเงินที่แบบเยอะแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่มีใครที่เหมือนคุณ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้มีใครมาแทนคุณได้นะคะ ตอนนี้เนาะเหมือนเขาคิดถึงอ่ะ แล้วคุณเป็นคนนึงที่แอนรู้สึกว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่แบบจัดการอะไรทุกอย่างได้ ไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องงาน แต่ว่าจะเป็นในเรื่องทั่วไปอื่นๆด้วยนะคะ ในเรื่องงานบ้าน หรือว่าแบบในเรื่องอื่นๆอ่ะ คือคุณเก่งมากๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ยอมใครง่ายๆนะคะ ตรงนี้เนาะขอดูหน่อยว่าคนนี้จะ take action อะไรกับความคิดถึงของเขาที่มีกับคุณไหมนะคะไพ่ขึ้นหนึ่งดาบ <coughs> คนนี้มีแนวโน้มนะคะ ในการที่จะส่งข้อความนะ หรือว่าในการที่จะติดต่อมาหาคุณ หรือในการที่จะ พูดความรู้สึกบางอย่างที่มีกับคุณให้รับรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย คิดถึงคุณขนาดไหน ตัวเขาเองอยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง อยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณขนาดไหนนะคะไพ่ขึ้นหนึ่งดาบ Temperance คุณจะได้รับการติดต่อมาจากคนคนนี้ที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะนะซึ่งมันเป็นการติดต่อมาที่ค่อนข้างดีด้วยนะ คือการติดต่อมาในครั้งนี้ของคนคนนี้อาจจะเป็นการติดต่อมาที่ จะมอบความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณรอคอยมาในอดีตแล้วคุณไม่ได้ คุณทุ่มเทให้เขามาตลอด แล้วมันไม่ได้สิ่งนั้นนะคะ เหมือนเขาจะมาทำบางอย่างมาพูดบางอย่างกับคุณน่ะ ให้คุณได้รู้ว่าแบบ เขามาง้อนะ เขาแบบอยากกลับมานะเขาเห็นอนาคตกับคุณนะ แอนรู้สึกว่าคนนี้จะมาพร้อมกับความอ่อนโยน แล้วก็มาพร้อมกับความจริงจังซีเรียส ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างตกใจกับคนคนนี้ก็ได้ เพราะในอดีตเขาอาจจะไม่ได้แสดงอะไรให้คุณรู้เลย ว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ แต่อนาคตเนี่ยคนนี้เขาจะกลับมานะคะ เพราะเขาไม่อยากทนอยู่กับสถานการณ์ที่อึดอัดอีกต่อไปนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ถ้ายังไงอย่าลืม มาเล่ากันให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดเขามีการส่งข้อความมาหรือมีการติดต่อคุณกลับมานะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะโอเค เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะว่า ใครนะคะที่เขาคิดถึงคุณมากเหลือเกินเนาะไปดูกัน สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ของคุณนะ ไม่ก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีกุม ราศีเมษนะคะ ราศีกรกฎนะ ราศีมังกร พฤษภ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็สิงห์นะ มีกุม มีเมษนะคะ มีกรกฎนะ มีมังกร มีพฤษภกันมังกร แล้วก็มีราศีสิงห์นะคะ มีเลข23 มีเลข13 มีเลข16 มีเลข22นะคะ มีเลข38 แล้วก็มีเลข17นะ เป็นวันเกิดนะคะ เป็นเดือนเกิดเนาะ เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย ขอดูหน่อยว่าใครนะคะที่คิดถึงคุณมากเลยนะ ตอนนี้แบบคิดถึงสุดๆไปเลย มาดูกัน ขอดูหน่อยค่ะว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบทำอาชีพค้าขายนะหรือว่าขายของเก่งนะ อาจจะเป็นคนที่มองภายนอกไม่ได้นะคะจริงๆลึกๆคนคนนี้เขามีบุคลิกอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะภายนอกอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆแต่ภายในอาจจะแบบตลกน่ารักเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยหรือภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่สนุกสนานแต่ลึกๆแล้วก็เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะสำหรับคนคนนี้นะคะแล้วก็มีความอดทนมากๆนะตัวตนของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนามากมายแค่ไหนในชีวิตคนนี้ก็เป็นคนที่แบบเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะด้วยความเก่ง ของเขานะ มาดูกัน ว่า <coughs> ไพ่มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับคนนี้เพิ่มเติมอีกนะคะขอดูหน่อย คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเขากำลังแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตคุณอยู่นะบางคนเขาทำงานด้านบริการนะคะหรือเป็นคนที่ชอบ service อะแบบชอบดูแลชอบ take care ให้ความช่วยเหลือคนอื่นประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็เป็นคนที่แอร์รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็น safe zone ให้กับคนอื่นได้ดีใครอยู่ด้วยกันกับเขาใครอยู่ใกล้กันกับเขาจะรู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเขามีความเข้าอกเข้าใจแบบดีมากนะคะ ขอดูหน่อยคนนี้เป็นใครนะคนที่เขาคิดถึง คนที่เลือกกองที่3นะ มากๆเลยนะคะตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นใครคะขอดูหน่อย คนที่คิดถึงนะคนที่เลือกกองที่3นะคะมาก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 กอไก่ล้านตัวTemperance นะ เป็นชาวราศีธนูได้นะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมา โอเค คนนี้เป็นคือจริงๆบางคนต้องบอกเลยว่าจะมีคนสองคนนะที่เขาคิดถึงคุณนะคะนะแล้วก็เป็นพลังงานที่แอร์รู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีการคุยกันอยู่คืออาจจะแบบได้คุยกันได้เจอกันเป็นคนให้คำปรึกษากันเป็นคนให้ความช่วยเหลือกันนะคะ ประมาณนี้ได้นะคนแรกเขาอาจจะเป็นธาตุดินนะคะราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรเนาะคนที่เขาแบบคิดถึงคุณนะคะตรงนี้เนาะเขาอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีเซนส์มีสัมผัสเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนโสดนะคะเป็นลักษณะของคนที่แอนรู้สึกว่าคนนี้เขาน่าจะแอบชอบแอบสนใจนะ <laughs> แอบรู้สึกดีกับคุณนะคะแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกนะว่าเขาแบบรู้สึกดีมันเป็นเหมือนความรู้สึก feeling ลึกๆที่เขาชอบนะเขาสนใจนะแต่ว่า ไม่ได้บอกเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะแบบ happy กับชีวิตตัวเองแต่ว่าคุณก็น่ารักดีนะก็รู้สึกดีนะคะก็คิดถึงแต่ว่าถามว่าจะทำอะไรไหมจริงๆแอนรู้สึกว่าเหมือนเป็น feeling ของความแบบ ปลื้มอยู่ในใจก็เลยคิดถึงนะคะเพราะคุณน่ารักอะไรเงี้ยได้เนาะซึ่งคนเนี้ยแอนรู้สึกว่าเขาก็แบบคุยกับคุณบางคนอาจจะมีการติดต่อกันเรื่องงานเรื่องเรียนประมาณนี้ได้นะคะอีกคนนึงนะคนนี้เป็นธาตุน้ำนะคะมีกรกฎพิจิกเนาะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเฉพาะทางเฉพาะด้านนะ แพทย์นะคะหรืออาจจะเป็นแบบเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ได้เนาะสำหรับคนนี้นะคะบางคนอาจจะเป็นม่ายนะผ่านการหย่าร้างมานะคะเป็นลักษณะของคนที่แอนรู้สึกว่า คนนี้เขา <coughs> เป็นคนที่ทำงานเก่งนะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นิ่งสุขุม นะ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะนะคะบางคนเป็นคนที่แบบคุณเคยเจอแล้วอะอาจจะแบบมาหายหายในชีวิตคุณบางคนเป็นแฟนเก่าต้องบอกเลยบางคนแบบเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าที่คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันแล้ว มันเคยมีช่วงเวลาที่เคยคบกันแล้วมันมีการจบความสัมพันธ์กันไปอะไรเงี้ยเหมือนตัวเขาเองก็ยังนึกถึงคุณในเรื่องราวเก่าๆที่เคยผูกพันกันมาถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเก่าหรือคนคุยเก่านะคะนะตรงนี้เนาะ กับอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นคนในชีวิตคุณเนี่ยแหละนะที่เขาก็รู้สึกดีกับคุณ แต่ว่ามันอาจจะมีความไม่แน่นอนในช่วงของการได้เจอกันนะคะคือเขาอาจจะมาหายหายในชีวิตคุณอะไรเงี้ยได้นะแต่ทั้งสองคนแอนรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่คุณกับเขาแบบมีการคุยมีการติดต่อกันอยู่แล้วนะคะมันเป็นลักษณะที่แบบคนเหล่านี้เขามีความแบบมีความชอบมีความสนใจคุณซึ่ง บางคนคุณอาจจะสงสัยนะว่าแบบ เฮ้ยคนเนี้ยเขา คิดอะไรกับเราหรือเปล่าคนนี้เขาชอบอะไรกับเราหรือเปล่าเหมือนในสองคนนี้มีคนนึงที่คุณแบบอาจจะมีความสงสัยอยู่ว่าแบบคนนี้ต้องคิดอะไรแน่ๆนะคะนะแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเนาะแต่คุณก็มีความสงสัยนะ ขอดูหน่อยว่าทำไมคนแรกนะคะที่เป็นควีนเหรียญเนาะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะตรงนี้ คนนี้ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะขอดูหน่อย คุณมีความแปลกไม่เหมือนใคร คุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คุณเป็นคนที่มีความเหมือนกับเขาในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณรักความยุติธรรมคุณเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาคุณเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกชอบให้งานมันออกมาดีนะคะมีความคิดที่แปลกๆไม่ค่อยเหมือนใครซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่มันรวมเป็นตัวคุณน่ะมันติดอยู่ในความคิดของเขา แล้วมันทำให้เขาแบบรู้สึกว่าแบบคุณน่ารักจังเลยคุณเหมือนเขาจังเลยคุณนิสัยคล้ายเขามากเลยประมาณนี้แล้วเขาชอบแต่ว่าคนนี้อาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะคือเขาอาจจะเก็บความรู้สึกอะบางคนคนนี้อาจจะเป็น LGBTQ หมายความว่าถ้าคุณเป็นหญิงเขาก็อาจจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันกับคุณหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาอาจจะเป็นผู้ชายเหมือนกันกับคุณที่แบบรู้สึกดีนะรู้สึกมีฟีลลิ่งของความที่แบบ มีความเหมือนเหมือนหลาย ๆ อย่างนะคะนะเลยทำให้แบบคนนี้เขาคิดถึง กับคนที่สองคนที่เป็นคิงถ้วยนะคะนะท่านน้ำมีกรกฎพิจิกตรงนี้นะ สาเหตุที่คนนี้คิดถึงคุณนะ จริงๆ คนนี้ส่องคุณตลอดเลยนะ ส่องคุณผ่านหนังสือโซเชียลมีเดียนะคะนะ คุณเป็นคนที่อาจจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความสับสนในความรู้สึก ว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนยังไงนะ ตัวเขาเองอยากรู้นะคะว่าคุณเป็นคนยังไง เขาชอบเขาสนใจเขาอยากพูดคุย คุณเป็นคนที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พอเขารู้จักแล้วอะเขาชอบนะ ถ้าเป็นคนเก่าก็บอกเลยเหมือนเขาแบบลังเลในการที่อยากจะกลับมา เพราะว่าเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็อาจจะอยากกลับมาติดต่อหรือว่ากลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะเพราะว่า คุณเป็นคนที่เขาไม่สามารถสลัดออกจากความรู้สึกได้ เขาพยายามแล้วถ้าเป็นคนเก่านะในการที่จะไม่นึกถึงคุณแต่ว่า เหมือน <coughs> ความเป็นคุณน่ะ มันวนอยู่ในความรู้สึกเขาอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนคุณค่อนข้างหลอกหลอนเขามากๆตรงนี้นะ มันเลยทำให้เขาแบบ อยากจะกลับมาเคลียร์ใจ หรือว่าอยากจะกลับมาเคลียร์ปัญหา เคลียร์ความรู้สึกตรงเนี้ยที่มันยังติดอยู่ในใจเขาถ้าเป็นคนเก่านะ แต่ถ้าไม่เป็นคนเก่าเป็นลักษณะของคนที่แบบคุณอาจจะเจอผ่านเรื่องงานเรื่องเรียน แล้วเขาเป็นคนเก่งฉลาดมีความสามารถแล้วแบบไปไปมาๆในชีวิตคุณไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะ เหตุผลอะไร มันมีอะไรเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขาหรือเปล่า ที่ทำให้ตัวเขาเองนึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะ เหมือนเขาแบบมีความงงๆในความรู้สึกว่าทำไมนะทำไมเขาถึงต้องมาคิดถึงคุณด้วยเขาแบบเหมือนงงๆอะว่าแบบทำไมเขาถึงต้องคิดถึงคุณเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแต่แอนรู้สึกว่าคนนี้น่าจะสนใจคุณนะคะ แบบค่อนข้างชอบถ้าไม่เป็นคนเก่านะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ดูหน่อยขอดูหน่อยว่าคนแรกคนนี้ที่เขาแอบสนใจคุณตรงนี้เขาจะ take action อะไรไหม คนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ทำอะไรนอกจากจะรู้สึกชอบรู้สึกปลื้มรู้สึกคิดถึงคุณอยู่แบบนี้แหละ มันโอเคละนะคะ ไม่อยากจะทำอะไรให้คุณรับรู้หรอก ว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกดีกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนคนที่สองนะถามว่าเขาจะ take action อะไรไหมจริงๆแอนรู้สึกว่าโอ้โหไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ จริงๆคนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นแฟนเก่าบอกเลยเหมือนตัวเขาเองอาจจะ ได้ไปรับรู้บางอย่างนะคะว่า เหมือนเขาอาจจะได้ไปรับรู้ว่าคุณน่ะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจ หรือคุณอาจจะมีการไปชอบไปสนใจใคร แล้วเหมือนเขาได้ไปรับรู้ตรงนั้น แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบไม่บอกดีกว่า ไม่กลับมาดีกว่า แล้วก็อาจจะรู้สึกเฮิร์ตเพราะว่ามันมีความห่วงคุณหรือว่าหึงคุณ เพราะแอนมีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่คนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะแบบอยู่ๆอาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาสนใจ เข้ามา take action แบบอยู่ๆก็แบบอาจจะเข้ามา แล้วมันทำให้ตัวเขาเองพอได้ไปรับรู้ แล้วมันทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ ไม่เอาอะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ต่อให้จะรู้สึกหึงมากแค่ไหนก็ตามนะ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ แต่เขาก็จะไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าไม่เป็นคนเก่าอะเป็นลักษณะของคนที่แบบเขาอาจจะแบบที่เรียนเดียวกันหรือที่ทำงานเดียวกันอะ เหมือนคนนี้อาจจะได้ไปรับรู้ว่าคุณน่ะมีคนที่ชอบ มีคนที่ปลื้ม หรือมีคนที่สนใจอยู่ตอนนี้ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเข้ามา take action กับคุณ แล้วมันทำให้ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าแบบ ไม่บอกความรู้สึกนี้ดีกว่า เหมือนแบบเก็บความรู้สึกไว้อะไรประมาณนี้ดีกว่านะคะ โทษนะคะ ประมาณนี้เนาะเขาก็อาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกนะคะ ให้คุณได้รู้นะสำหรับคนอีกคนหนึ่งนะที่เขาแบบคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้ง3กอง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเนาะจริงๆมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมเนาะก็อย่าไปอินหรือซีเรียสมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย